สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตอนที่สองที่ผ่านมากับหลักสูตรการทอผ้าทอลายยกมุก โรงเรียนนาวาพิทยาคมท่าประสิทธิ์ประชานุเคราะห์ ทางโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมา เนื่องจากคนในท้องถิ่นมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งมีการบูรณาการหลักสูตรนี้เข้าสู่ผู้เรียน ชุมชนและครูร่วมกัน และได้รับผลตอบรับจากการที่นักเรียนได้เข้ามาดำเนินการเป็นอย่างดี กิจกรรมตรงจุดนี้นะคะ นอกจากส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้กับผู้ปกครองกับชุมชน ยังเป็นการลงมือปฏิบัติจริง แล้วเกิดเป็นผลงานที่ส่งคุณค่าให้กับตัวเอง เกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง นักเรียนยังสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพทำให้เกิดรายได้ รู้จักคุณค่าของการหาเงิน ที่จะทำให้ตนเอง รู้ว่าจัดการชีวิตของตนเองต่อไปเป็นอย่างไร เข้าสู่ทักษะชีวิต เข้าสู่ทักษะอาชีพ ซึ่งลงตัวที่เกิดการบูรณาการกันเกิดขึ้น ลำดับต่อไปนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา ที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการถอดบทเรียนโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง มีการบูรณาการร่วมกับชุมชน ในรายวิชาสังคมศึกษา และวิชานาฏศิลป์ จะเป็นกิจกรรมหรือการแสดงอะไรนั้นไปรับชมด้วยกัน พร้อมๆกันกับตอนที่สามที่มีชื่อตอนว่า เรียนรู้วิถีชาติพันธุ์ไทยกวน ด้วย Active Learning ไปรับชมเลยค่ะ
โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม ได้ขับเคลื่อนนโยบาย Active Learning มิติด้านวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ตามโครงการอาชีวะนวัตวิถี สู่การเรียนรู้ โดยได้น้อมนำ พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ในด้านการมีงานทำ มีอาชีพ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติ ผ่านการจัดการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา และวิชานาฏศิลป์ เช่นการฟ้อนรำชนเผ่าไทยกวน ซึ่งเป็นการแสดงในพิธีไหว้ ปู่ตาแสง การแสดงชุด ฟ้อนตีเหล็กนาถ่อนทุ่ง ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนตำบลนาถ่อน ทำให้ผู้ที่มา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเพณี วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวตำบลนาถ่อน วิถีชีวิตการตีมีดตีพร้าซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวตำบลนาถ่อน
การจัดการเรียนรู้กลุ่มรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้จัดทำโครงการสำนึกรักบ้านเกิดสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่สอดคล้องบริบทของชุมชน มีแหล่งเรียนรู้และวิถีชีวิตชนเผ่าไทยกวน และการจัดกระบวนการเรียนการสอน Active Learning ถอดบทเรียนโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง มีการบูรณาการร่วมกับชุมชน บ้านนาถ่อนทุ่ง ตำบลนาถ่อน และเปิดโอกาสให้เด็กได้ฝึกอาชีพและหารายได้เสริม
การจัดการเรียนรู้รายวิชานาฏศิลป์ได้มีการนำเอาศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น มาใช้ในการคิดประดิษฐ์เป็นท่ารำ การแสดงชุดฟ้อนตีเหล็กนาถ่อนทุ่งขึ้น โดยได้แนวคิดมาจากการเลียนแบบท่าการตีเหล็กในแต่ละขั้นตอน และจากท่าฟ้อนพื้นเมืองโบราณ จากวิทยากรท้องถิ่น และภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่น ท่าช้างขึ้นภู ท่าเต่าอวดลาย เป็นต้น นำมาผสมผสานกับกระบวนการออกแบบทางนาฏยลักษณ์ และองค์ประกอบการแสดงทางดนตรี การแต่งกาย การฟ้อนแบบดั้งเดิมของท้องถิ่น ให้มีความเหมาะสมกับชุดการแสดง เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย อันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นคนอีสาน และนำไปบูรณาการใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชานาฏศิลป์ต่อไป
จากที่ได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนทำให้ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงกับการใช้ชีวิตของคนในชุมชน ได้เรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นมา วัฒนธรรมของชนเผ่าไทยกวน รวมถึงการตีมีดพร้าและการไหว้ปู่ตาแสงที่ชาวตำบลนาถ่อนเคารพนับถือ และหนูจะสืบสานต่อยอดวัฒนธรรมประเพณีของตำบลนาถ่อนให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
ฉะนั้นในวันนี้นะครับก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครูอาจารย์ที่ได้นำเอานักเรียนนักศึกษามา มาศึกษาเกี่ยวกับสืบทอดภูมิปัญญาของ วิถีชีวิตของไทยกวน ฉะนั้นก็อยากให้พากันอนุรักษ์เอาไว้ในส่วนนี้เพื่อเป็นสมบัติของชุมชนต่อไป บ่ให้มันสูญหายไปกับรุ่นไทยเฮาอยากให้มีผู้ที่สืบทอดไปตลอด
โรงเรียนนาถ่อนพัฒนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีสมรรถนะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถพัฒนาผู้เรียนตามความสนใจและความถนัด ทำให้ผู้เรียนเป็นผู้มีสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม ภูมิใจในประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สุขดังผู้มีปัญญา